จิตวิทยาลับทำให้เขากลับมาคิดถึงครับคุณเป็นคนหนึ่งหรือไม่ครับปัจจุบันนี้เขาเฉยชาครับนอนด้วยกันก็ไม่คุยอยู่บ้านเดียวกันก็ไม่คุยอยู่ในห้องเดียวกันก็หันหลังให้นะคุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ คุณเป็นคนเดียวที่ต้องทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวครับจำไว้ครับคนที่พยายามมักไม่เคยได้รับความรักครับคือปัจจุบันนี้คุณรู้อยู่เต็มอกครับว่าเขาเริ่มที่จะหมดรักไปแล้วครับแต่คุณต้องการแบบนี้ไหมคือทำให้มันดิ่งขึ้นตลอดครับให้มันตามหึงตามหวงตามตื้อครับคุณอยากได้จิตวิทยาบูตไหมสิ่งที่คนธรรมดาพลาดคุณดูดีๆคนธรรมดามักจะอยู่ในวงวงจรนี้ครับพยายามทำดีทุ่มเทเอาอกเอาใจพ่อแม่ของเขาเป็นยังไงช่วยเหลือหมดญาติพี่น้องของเขามาหยิบยืมเงินต่างๆเขาขอให้ช่วยเหลือโอกาสนู่นนี่นั่นต่างๆทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างพยายามทำดีเพราะสมองของคุณมักคิดว่าความดีจะไปแลกความรักได้ครับเมื่อทำดีเนี่ยคุณจะคาดหวังครับ ให้เขาเนี่ยคิดถึงซึ้งใจหลงรัก นี่คือคนธรรมดาเป็นนะ และเขาจะคาดหวังครับที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยอยากได้หัวใจเขาครับทำดีกับตายเนี่ยหวังว่าเขาจะรักคุณคาดหมายครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นครับแต่ปรากฏว่าความดีแลกความรักไม่ได้เลย หลายคนเลยเกิดเลยครับเจ็บปวดครับ ท้อใจเศร้าเฟลถามว่าเวลาเจ็บปวดเนี่ยเลิกเลยไหมส่วนใหญ่ไม่เลิกครับถามว่าเป็นเพราะอะไรครับคุณจะรู้สึกว่าคุณเดินมาไกลแล้วคุณรู้สึกว่าคุณลงทุนไปเยอะแล้วคุณกำลังติดกับจิตวิทยาอันหนึ่งที่เรียกว่า sunk cost ในสมองตัวเอง นี่คือสิ่งที่คนธรรมดาพลาดครับ คนฉลาดเวลาจะทำให้ใครก็ตามแต่คิดถึงคุณหนึ่งครับเขาทำดีครับเขาสานความสัมพันธ์ครับ แต่เขาไม่ได้คาดหวังให้ใครจะต้องกลับมารักมาคิดถึงนู่นนี่นั่นต่างๆครับเขาจะเว้นระยะห่างครับดูสูตรนี้ดีๆนะเขาทำดีจริง สานความสัมพันธ์จริงแต่เขาก็จะเว้นระยะห่างให้สมองของอีกฝ่ายเกิดการเปรียบเทียบในช่วงชีวิตที่มีคุณกับไม่มีคุณ อันไหน happy มากกว่าเมื่ออีกฝ่ายเกิดการเปรียบเทียบแล้วว่าการคุยกับคุณเนี่ยมีความสุขแต่บังเอิญว่ามันยังคงมีระยะห่างเขาจะเกิดการอะไรครับโหยหาครับเมื่อเขาเกิดการโหยหาสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันเลยครับตัวเขาเองต่างหากครับที่จะพยายามทำดีกับคุณครับพอตัวของเขาเริ่มมาทำดีกับคุณเนี่ยสมองมนุษย์มันจะคิดอยู่แค่นี้ว่าทำดีเพื่อให้เขาพึงพอใจทำดีเพื่อให้เขารักครับเขาจะเข้าสู่วงจรนี้ทันทีมันจะพยายามทำดีกับคุณ ทุ่มเทกับคุณเพื่ออะไรครับเพื่อให้คุณคิดถึงซึ้งใจหลงรักพอ คุณสร้างระยะห่างให้เขาเกิดการเปรียบเทียบว่ามีคุณกับไม่มีคุณมันสุขมากกว่าหรือทุกข์มากกว่าเขาจะเกิดการเจ็บปวดครับ พอเจ็บปวดจะยิ่งทำดีกับคุณมากขึ้นครับ เพื่อหวังว่าให้คุณเนี่ยรักเขามากขึ้น คุณไม่ได้ต้องพยายามทำดีเพื่อให้เขารัก แต่คุณพยายามทำดีหรือสานความสัมพันธ์เพื่อให้สมองมันเกิดการเปรียบเทียบต่างหากมันเล่นกันคนละเกม เวลาคุณคิดถึงแฟนเก่า ตอนที่อยู่เนี่ย เขาทำให้คุณอบอุ่นแต่พอเขาเดินออกจากชีวิตเนี่ย คุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวกับการที่อยู่กับเขาเนี่ยอยู่กับเขามันอบอุ่นกว่าอยู่กับตัวเองเนี่ยมันเหงาครับคุณจะเริ่มรู้สึกเปรียบเทียบครับ พอคุณเกิดการเปรียบเทียบเนี่ยสมองจะรู้สึกโหยหาทันทีครับ คุณก็ติดกับความคิดตัวเองครับมันจะเกิดการคิดถึงครับอย่างหนักครับเพราะเนี่ยจุด ผิดพลาดครับ ของคนธรรมดาเขาเล่นกับความรู้สึก คิดถึงของอีกฝ่ายไม่เป็นนี่คือ ทักษะที่สำคัญที่สุดของคนมีความรักที่เขาไม่รู้เรื่องนี้เลยครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือสิบเอ็ดจิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ